เอานี่ฝ่ายสนาม พวกเครื่องมือ มันมีเขี้ยวเปล่าวะหมู
มีครับมีครับต้องคอยดู มันก็ตามภาษาหมู
เหรอ อ่ะเนี่ย
ครับ ตอนที่น้ำสูงสุดของอันนี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับ
อืม
เนี่ย
พวกเครื่องมือเนี่ยน่าจะกู้ได้อยู่แล้ว
อันนู้นลุงจำรัดบอกว่ารอดครับ อันนั้นไม่ไม่ท่วมแต่ไอ้ข้างล่างนี่ท่วมหมด
เออ
ลุงจำรัดอยู่ไหม ลุงจำรัดครับเป็นสนามเหมือนกัน นายมานะ
อ้าวยกมือหน่อยลุงจำรัดอ่านี่อยู่
อันนี้เป็นผู้ควบคุมดูแล
เอออันนั้นอันนู้นใครอันนู้น
ครอบครัวกับลุงพุกลุงพุกโน่น
ลุงพุกอยู่นู่น
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย แอ๊กแอ๊กหน่อย แอ๊กหน่อยแอ๊กหน่อย
ดูหมูด้วย โดนหมูกัดอะซวย อ่าเป็นไงลุงขโมยขโมยพอ มีไหม
ไม่มีครับผม
เออลุงอยู่อะนะ ไหนวะหนีไปไหนหมูจะถ่ายหมู
นะนู่นน่ะมันนอนอยู่ตรงหน้ารถคันแดงกับหมูป่า
พยางมันร้อนอ่ะ
หมูป่าเหรอ หมูป่าเหรอ
หมูป่าฮะ
มันมาอย่างไหนอะ
พี่ชาเข้ามา
เราอยู่กันยังไง
นี่พี่แพ็คคนของทอยอฮะ
ลำบาก ยากเข็น น้าอยู่นี่เลย
ครับครับ
แล้วบ้านอยู่ไหนอะ
ตอนผมอยู่ชั้นใหม่ครับ
แล้วนอนนี่เลยใช่ไหม
ครับ
เออ ถ่ายไปให้เขาดูหน่อยว่าลำบากยากเย็นขนาดไหน
โอ้ยลูกไอ้เบสทำคันไม่ได้ เก่งนะครับเนี่ยทำห้างอยู่ได้สบาย
เออ
เนาะ
จะให้อพยพไปอยู่
พูดมารู้เรื่องเหรอ
รู้ครับ
ฮะ
รู้ครับ
อ๋อรู้เรื่องเหรอ
ลุงพุกออกไปทำงานมันไม่กินอะไรมันร้องเรียกเนี่ยพอกลับมาแล้วก็
เออตัวผู้ตัวเมียฮะ
ตัวเมียครับ
ตัวเมียเหรอ
ตัวกลม
นี่ไง
เนี่ย
โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยฮะ